นั่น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 เอาแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมของกันครับนี่จังบาดูนั่นครับพี่น้องนั่นครับนั่นครับนั่นครับปลายังครับพี่น้องปลายังครับนั่นครับพี่น้องนั่นครับนั่นครับ ลงท่ง Channel มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเหยื่อปูนะครับทำเลเก่าไม้เก่าอีกแล้วครับนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งหม่องใส่นะครับใส่บ่กี่หลังพี่น้องครับเบ็ดเหยื่อปูนะครับนี่แหละครับพี่น้องหม่องใส่เฮาอันนี้น้ำลดลงมาหลายแล้วครับน้ำบกลงมาเคิงขอนแล้วนะครับมันเคยกินอยู่เมืองนี้นะครับเดี๋ยวก็จะใส่ไปอีกนี่ครับไม้นี่ละเบ็ดเท่านี้แหละครับพี่น้องน้อยๆหลังนี่ละเหยื่อปูนะครับนี่จัดแต่งสถานที่กันครับบัดนี้นี่ครับพี่น้องดินทรายเริ่มๆนี่แหละเหมาะเลยครับนี่ดินทรายนี่หนึ่งหลังพี่น้องเหมาะขนาดครับเหยื่อปูน้อยโอ้กำลังหาวเลยปูก็ได้นี่ครับเอาปูไตเล่นอยู่นี่แหละทำเลหมายกำลังดีเลยพี่น้องหนึ่งหลังครับครับพี่น้องหลังที่สองครับเรียบร้อยนะครับปักไปแล้วเหยื่อปูครับเหยื่อปูน้อยเอาไตไว้นี่ละไตเหรียญใจไว้นี่ละอ่าเดี๋ยวจะมารอลุ้นกันครับพี่น้องอีกหลังนะครับพี่น้องใส่ไว้นี่หลายอาทิตย์แล้วหลายมือหลายอาทิตย์แล้วบ่เห็นถือจักเทียนี่ก็ได้มาถือโอกาสได้ยามก็ได้เสียบเหยื่อใหม่ๆพี่น้องเสียบไว้รุ่นไว้นี่เหมือนเดิมนะครับมันคือเหย้าเลยนะมันหูหยังนี่ไหมนี่หูเลยพี่น้องตะกี้คือบ่มีนะเถียงป่าบ่ หาเดี๋ยวจังมาลุ้นกันนะครับ ขอมาซ้ำหมายเดิมหมายเก่าพี่น้องครับ โอ้ยทำเลกำลังสวยพี่น้อง สุดยอดเลย นี่ครับ หมายเก่าหม่องมันติด ทำเลสวยขนาดเลยพี่น้อง หมายเดิมที่เดิม อ้าว บ่ต้องแต่งหม่องหลายครับ สบายมาก เอาพี่น้องเรียบร้อยครับ หลังนี้ นี่ครับ กำลังสวยเลยครับพี่น้อง ทำเลเหมาะขนาด พื้นที่นะครับ นะครับ เดี๋ยวจังมารอลุ้นกันนะครับพี่น้อง คันมื้อนี้บ่ค่ำหลายก็สิพา มายามนะครับ มาเบิ่ง มายามยามเว็นนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ บ่ายแก่ๆพอดีนะครับ คันบ่ค่ำก็สิได้ยามกัน นะครับ เดี๋ยวจังมารอลุ้นครับพี่น้องครับ สำหรับเบ็ดเหยื่อปูนะครับ ได้เวลาไปยาม เบ็ดกันนะครับพี่น้อง ค่ำแก่ๆแหน่จักหน่อยนะครับเบ็ดเหยื่อปู ใส่ไว้ก็อยู่ห้วยพุ่นละ นะครับ เดี๋ยวไปยามกันพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันนะครับว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ ลงท่ง Channel พาพี่น้องไปลุ้นนะครับไปครับ ประเดิมหลังแรกพี่น้อง หลังใส่ใหญ่นะครับ หล่อนบ่น้อนี่ ถือนำเขาจักเทียในเด้อหลังนี่ โอ้ปู อืมปูนอกพี่น้อง ปูตาย อืม คือหมูบครับพี่น้องหมูบครับ อืมหมูบยันบ่ยังอยู่เด้อนี่ เป็นจั่งซั้น โอ้ย เสียดายเสียดาย อืม หลังนี้ก็ทั้งฝาเลยพี่น้อง อืม พูดอะ เหี้ยสวบขึ้นทั้งฝาเลย อืม อืม เบ็ดคือหมูพี่น้อง เบ็ดหมูครับเบ็ดหมู ติดได้นี่ติดได้นี่ นั่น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  นั่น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  เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมของกันครับ นี่จังบาดู นั่นครับพี่น้องนั่นครับนั่นครับ นั่นครับ ปลายังครับพี่น้องปลายังครับ นั่นครับพี่น้อง นั่นครับ นั่นครับ ของแท้ป่ะนี่ครับ พี่น้องครับ ไอช่อนครับ ไอช่อนครับ หนึ่งโตครับพี่น้อง <laughs> อ่าเหยื่อปูครับยามเว็นครับ ผลงานเหยื่อปูตอนกลางวัน หนึ่งตัวครับพี่น้อง หนึ่งตัว เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ใส่กำลังงามเลยครับ เอา โอเคครับ ผลงานเหยื่อปู ยามมื้อเว็น นี่ครับพี่น้อง ยามแล้วก็ใส่ไปต่อพี่น้องครับ หลังนี้นะครับ สิมาลุ้นกันต่ออีกยาม พี่น้องครับ เปลี่ยนแผนนะครับ ใส่เขียดไปนำ ใส่เหยื่อปูไปนำนะครับ เขียดก็มีอยู่สามสี่หลังนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนใส่ปูไปนำนะครับ ยามเหยื่อปูยามมื้อคืนนะครับ พ้อเขียดก็เลยเอาเขียดมาใส่นำนะครับ จึงมาลุ้นกันว่ามื้ออื่นมันสิเป็นแนวใดกันนะครับ อ่า พ้อเจ้าที่นะครับพี่น้อง เจ้าถิ่น <laughs> เออ ตัวตาฮักเลยครับพี่น้อง เต่านะครับ โอ้ เพิ่นนอนนั่นนะ ตัวงามเลยพี่น้อง เต่าน้อยเนาะครับ เต่าน้อย บ่เฮ็ดหยังดอกเด้อ นอนซะเด้อ เอาเอา นอนนอนนอน <laughs> เอาไปซ้ำ สิใส่เบ็ดข้างๆนี่ละ <laughs> นี่สิใส่เหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งนะครับ ลองเบิ่ง อ่ะ อีกสักหลังนะครับพี่น้อง ทำเลกำลังสวยเลยครับ หลังสุดท้ายนะครับพี่น้อง สำหรับเปลี่ยนแผน ใส่เหยื่อเขียดไปนำนะครับ ก็มาลุ้นกันว่ามื้ออื่นสิเป็นแนวใดนะครับ เหยื่อปูก็มีนะครับ พอดีได้เขียดก็เลยจับเขียดมาใส่สามสี่หลังนะครับ ลองเบิ่งมื้ออื่นว่าสิเป็นผลประการใดนะครับ มาถ่าเบิ่งนำกันพี่น้องครับ หมายก็อยู่ห้วยธรรมชาตินี่แหละครับ นะครับ หาพ้อกันมื้ออื่นแต่เช้าพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันยามมื้อเช้านะครับ แดดแก่ๆหน่อยจักหน่อยมื้อนี้ พบกัน ไปพาพี่น้องไปยามเบ็ดนะครับ ที่ใส่ไว้มื้อวานนะครับ ยามมื้อคืนนำ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ไปครับพี่น้อง สองหลัง เหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง อืม บ่มีหยังเลย เขียดก็ว่าตาย สิได้กู้แล้วครับพี่น้อง เหยื่อเขียด มีปูไปได้บัดนี้ เหยื่อปู เหยื่อปูปูก็นอกนะครับ เนาะ แล้วเหยื่อปูนี่เราสิใส่ไว้ยามเว็นพี่น้อง แล้วสิเสียบเหยื่อไว้อีก เอาสองหลังนี่ฟ้าวครับ ไปกันต่อพี่น้อง อืม ติดพี่น้องติด ติดจนตายบ่นี่ก็นิ่งแท้ ก็นิ่งแท้ละ อ๋อติดจนตายพี่น้อง นะครับ ติดจนตายเลยนะครับ เสียดายเสียดาย ใส่กำลังสวยเลยพี่น้อง อืม เอา ตายก็เก็บแต้มครับ ตายก็เก็บแต้ม หนึ่งตัว กินเลิกเถอะล่ะ อันนี้เป็นเหยื่อเขียดนะครับพี่น้อง เหยื่อเขียดเมื่อคืนนี่ อ่ะเก็บแต้มครับ หนึ่งตัวพี่น้อง มีเขียดอีกครั้งพี่น้อง บ่ติดนะครับ บ่กิน ปลาบ่มากินเขียดบ่ นะครับพี่น้อง เห็นได้กินได้กินนะบ่กิน กู้ครับกู้ ลุ้นกันต่อพี่น้อง โอ้ติดต้นพี่น้อง อืม ก็ตายวะ ติดอยู่แห่งตาย อืม ติดอยู่มันแห่งตายพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงามเลยตัวสำคัญเลยครับ อืม นี่เขียดนะครับเมื่อคืนนี่ ตายสองตัวแล้วพี่น้อง อืม ตายสองตัวแล้ว เอาเก็บ ตายก็เก็บ โอเคครับพี่น้อง สองแต้มได้ตาย หลังนี้เป็นไดพี่น้อง อืม ก็ติดอยู่พี่น้อง โอ้ติดตายแล้วพี่น้อง อืมปลาคอคือตายดีแท้ นี่ครับ โอ้ติดจนตาย เอาหนึ่งโตครับพี่น้องตายอีกแล้ว อากาศมันร้อนบ่ปลาตายนี่ หนึ่งตัว โอ้ย ปลาคือตายวะ เก็บแต้มครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้นะครับก็ได้มาสองตัวนะครับบ่พลาดนะครับ แต่ว่าแห่งปลาตาย นะครับ เป็นเหยื่อเขียดเมื่อคืนนี้นะครับ ที่เปลี่ยนแผน นะครับ นี่ครับพี่น้อง บ่ฟ้าวนะครับบ่ฟ้าวแต่ว่าแห่งบ่หมานครับปานใดนะครับ พี่น้อง สำหรับเช้านี้ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลงท่ง Channel ไว้นะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ